ส่งงานซ่อมนะครับคลิปนี้TBE 5,000 วัตต์ 12 โวลต์นะครับตอนนี้กำลัง test run อยู่นี่ เหมือนเดิมนะครับ test ตัวนี้ ตอนนี้ test แค่ 500 วัตต์นะครับเพราะว่า test 1,000 วัตต์ไม่ได้ switching ผม จ่ายมาได้แค่ 50 แอมป์นะครับเพราะว่าระบบ 12 โวลต์ 1,000 วัตต์นี่ต้องกิน 80-90 แอมป์เกือบ 100 แอมป์นะครับมันจ่ายกระแสไม่ไหวนะครับ อย่างที่บอกครับระบบ 12 โวลต์นะครับมันจะกินกระแสเยอะหน่อยนะครับหลายคนเข้าใจว่ากินกระแสเยอะหมายความว่ามันกินไฟเยอะมันไม่ใช่นะครับต้องเข้าใจคำว่ากินกระแสเยอะเมื่อเปรียบเทียบต้องดูแรงดันด้วยนะครับอย่างกรณีที่ว่า 24 โวลต์อาจจะกิน ยกตัวอย่างนะครับ 12 โวลต์สมมุติกิน 100 แอมป์นะครับ กำลังวัตต์เท่ากันนะครับ 12 โวลต์กิน 100 แอมป์ 24 โวลต์จะกินแค่ 50 แอมป์มันจะหาร 2 นะครับผมก็เพราะว่าแรงดัน input นั่นเอง 12 โวลต์24 โวลต์ก็คือครึ่งต่อครึ่งนะครับสมมุติ 24 โวลต์นะครับกิน 50 แอมป์ อีก 12 โวลต์แรงดันลดลงมาครึ่งนึง แต่กระแสมันก็จะเพิ่มขึ้นในกรณีกลับกันกระแสจะเพิ่มขึ้นอีกเท่านึงนะครับ 24 โวลต์กิน 50 แอมป์ 12 โวลต์ก็กิน 100 แอมป์นั่นเองนะครับ บวกลบคูณหารแล้วกำลังวัตต์นี่ต่างกันไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ใช่ว่า 12 โวลต์กินไฟเยอะกว่านะครับก็เข้าใจกัน บางคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ ระบบ 12 โวลต์จะสูญเสียเยอะกว่าอันนี้จริงนะครับอันนี้มีคนบอกว่าระบบ 12 โวลต์จะสูญเสียอันนี้เป็นไปได้อันนี้คือเรื่องจริงนะครับเพราะว่าสูญเสียจาก 1 สูญเสียจากสายและจุดต่อต่างๆนะครับเมื่อใช้กำลังวัตต์สูงๆกระแสจะต้องเดินสูงมากนะครับเพราะว่าระบบ 12 โวลต์นะครับอย่างที่บอกแรงดันต่ำกระแสจะต้องสูงถึงจะได้แรงถึงจะได้กำลังวัตต์สูงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วลอสต่างๆการสูญเสียต่างๆความร้อนเอ่ย กระแสเอ่ยอะไรเงี้ยแรงดันตกคร่อมสายอย่างเงี้ยครับมันจะสูญเสียนะครับทำให้ถ้าระบบ 12 โวลต์กำลังวัตต์สูงๆกับ กำลังวัตต์สูงๆแล้ว ระบบ 24 หรือ 48 โวลต์พวกนั้นจะได้เปรียบเรื่องการสูญเสียนะครับผมแต่ไม่ได้หมายความว่าอย่างที่บอกมันกินไฟเท่ากันไม่ได้บอกว่าอันไหน ระบบ 12 โวลต์กินไฟเยอะกว่าระบบ 24 หรือ 48 มันไม่ใช่นะครับเพียงแค่การสูญเสียอาจจะเยอะกว่าทำให้ดูเหมือนว่ากินไฟเยอะกว่านั่นเองนะครับ การสูญเสียเราก็มาบวกเข้ากับ กำลังวัตต์ที่ใช้นะครับทำให้ โดยตัวมันเองไม่ได้กินไฟเยอะกว่าระบบอื่นๆแต่มันจะมีการสูญเสีย ก็เลยมี loss เยอะก็เลยทำให้ คนเข้าใจว่าระบบแรงดันต่ำ 12 โวลต์จะกินไฟเยอะกว่า 24 โวลต์หรือ 48 โวลต์นั่นเองนะครับผมอธิบายกลับไปกลับมาก็ฟังหลายๆรอบก็อาจจะเข้าใจนะครับผม ทีนี้ อธิบายอีก นิดนึงเมื่อกี้จะพูดอะไร ลืมเลย จำได้ละทีนี้ก็คือว่าถ้าระบบ 12 โวลต์นะครับควรที่จะใช้ราวๆ 1,000 ถึง 1,500 วัตต์หรืออย่างเต็มที่ 2,000 วัตต์ก็เพียงพอแล้วนะครับ ถ้าเกิน 2,000 วัตต์ขึ้นไปแนะนำเป็นระบบ 24 โวลต์หรือ 48 โวลต์ไปเลยนะครับถ้าอย่าง 5,000 วัตต์ตัวเนี้ย โดยปกติควรที่จะเป็น 48 โวลต์ได้แล้วนะครับผมเพราะว่าถ้า 12 โวลต์นี่กระแสต้องดึงโหดเหี้ยมกระเทียมดองเลยนะครับสายไฟจากแบตนี่ต้องใหญ่มากนะครับ 3,000 วัตต์ที่ผมเจอผมก็ว่าโหดแล้วนะครับ 12 โวลต์ 3,000 วัตต์ผมก็ว่าโหดแล้วตัวนี้ 12 โวลต์ 5,000 วัตต์นะครับผมคำนวณให้ดูแล้วถ้าคุณจะดึงได้ 5,000 วัตต์ต้องมีกระแสราวๆ 380 แอมป์นะครับ380 แอมป์ที่ 12 ถึง 13 โวลต์นะครับก็คิดดูเอาเองนะครับว่าจะหาแบต หรือหาสายไฟมาจากไหนแบตไม่น่าจะใช่ปัญหานะครับแบตลูกหนึ่งก็จ่าย กระแส ได้เยอะอยู่แล้วนะครับ แบต100 แอมป์ดึงกระแส300 แอมป์ได้นะครับค่า CCA หรือว่าค่า discharge อะไรพวกนี้ค่า C นะครับแบตน้ำแบตอะไรพวกนี้มันดึงได้2C เป็นอย่างต่ำอยู่แล้วนะครับบางลูกที่เป็นลิเธียมไอออนลิเธียมฟอสเฟตหรือ NMC ดึงได้ 2-3C หรือ 5C ก็มีนะครับหมายความว่า แบต100 แอมป์อาจจะดึงได้ถึง200 แอมป์ต่อเนื่องหรือหนักกว่านั้น500 แอมป์ต่อเนื่องก็มีนะครับถ้าเป็น NMC สเปคสูงๆหน่อยนะครับค่า CCA มันจะสูงมากและก็ค่า discharge พวกนี้จะสูงนะครับ ก็เอาเป็นว่าจบกันเรื่อง การเลือกใช้อินเวอร์เตอร์และระบบนะครับผม ก็ อธิบายมาจนจบคลิปเพิ่งจะรู้หัวข้อคลิปนะครับผมโอเคก็คงจะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวสงสัยอะไรยังไง อยาก รู้เพิ่มเติมอะไรยังไงก็คอมเมนต์สอบถามไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับถ้าผมเห็นว่ามีประโยชน์อาจจะทำคลิปให้ดูกันนะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่ท่านอื่นด้วยนะครับผมโอเคยังไงถ้าสนใจงานซ่อมอินเวอร์เตอร์หรือระบบเกี่ยวข้องกับโซล่าเซลล์ทุกตัวทุกรุ่นทุกแบบก็ส่งซ่อมได้ที่ช่างแล็กนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ